เราได้จักรยานมาเรียบร้อยแล้ว ชึม เราเช่าก็คือเขาให้คืนจักรยานภายใน 4:30เนาะแล้วก็คิดชั่วโมงละ300 เยนค่ะแล้วเมื่อกี้คุณลุงที่ให้เช่าแอบเป็นห่วงว่าเราบอกเขาว่าเราจะไปแค่ lake แค่ที่เดียวเขาเลยบอกว่างั้นเอาแค่ชั่วโมงเดียวดีไหมก็เลยบอกว่าเออไม่เป็นไรฉันเพิ่งถามหาฝนฝนก็กำลังจะมาแล้วทีเนี้ย คุณลุงก็เป็นห่วงอีกลุงก็เลยเดินมาบอกว่าจะ change time ไหมเอออะไรจะแบบ <laughs> ดีขนาดนั้นนึกว่าจะอยากได้เงินไม่นะคะลุงก็เลยบอกว่า ลุงบอกว่าแบบเธออาจจะได้เช่าจักรยานแค่ชั่วโมงเดียวก็พอไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าเดี๋ยวฝนจะตกอะไรอย่างเงี้ยก็เลยบอกว่าเออไม่เป็นไรอะลุง แบบ สบายๆนะจากที่แบบเดินออกจากสถานีใช่ไหมเมื่อกี้ลงรถตรงนี้แล้วออกจากสถานีฝั่งนั้นมาเลี้ยวขวามาเลยนะจะเห็นอาคารเนี้ย พวกมาเช่าตรงเคาน์เตอร์ตรงนี้ได้เลยแล้วแต่ประเภทจักรยานนะ City Bicycle นะที่เราเช่าเนี่ย คือ300 เยนต่อชั่วโมงแล้วก็จะมี Cross Bike 500 เยน Cross Bike คืออะไร ฉันรู้แต่ว่าฉันเช่าจักรยานมีตะกร้าแค่นั้นแหละ คุณพระฝนมาแล้ว ฉันถามหาฝนทำไมเนี่ย <laughs> ดูดิ เดี๋ยวเราจะตกทั้งวันปะเนี่ย ฉันจะปั่นจักรยาน ได้ number 26 มันมีร่ม โอ้แล้ววันนี้ไม่ได้เอาผ้ากันฝนชุดกันฝนมาเดี๋ยวนะ30 28 26นี่จักรยานฉัน เดี๋ยวนะ ต้อง เขาล็อกอะไรยังไงบ้างเขาไม่มีล็อกเนาะ แต่เขาให้กุญแจมา หาก่อนนะ อันนี้หรอ กุญแจเอาไว้ไขอะไรหรอ <laughs> เขาเอาไว้ไขอะไรหรอ ห่วยสูกุญแจเอาไว้ไขหยัง ฉันก็เข้าใจว่าสิเป็นที่คล้องล้ออิหยังสิแหม เบิ่งก่อนเด้อ26เฮ้ยแต่มันไปไม่ได้เว้ย ล้อหลัง โอเค I got it แต่ว่า ก็ยังไม่เห็นนะ ว่าฉัน ต้อง ตรงไหนวะแล้วฝนก็ตก วันนี้หนูขอปั่นจักรยานก่อนได้ไหม ไม่เบิ่งซอยแม่ อ๋อนี่เดี๋ยวโอ้ยเซอร์อีกแล้วกู ความเซอร์เลยนี่บ่มีไผเกินมันอยู่ตรงอ่านนี่แหมเขาเจ้าก็ลอกล้อคือบ้านเฮานั่นล่ะ แต่ว่าหม่องล็อกเขาเจ้าหา เขาเจ้าบ่เฮ็ดไงมันเลยแนมบ่เห็น อุ้ย อ๋อมันติดยิงสีเลยบ่เอาออกแน่ป่ะเนี่ย ติดด้วยจั่งซี้เลยติ จั่งใดบัดนี้ อยู่จั่งซี้ติ แล้วบัดยามสิล็อกเฮ็ดใดบัดนี้ บัดยามสิล็อกก็คือกดสีขาวนี่มา เฮ็ดจั่งใด อ๋อ กดสีขาวนี่มา แล้วก็หมุนกุญแจซั้นตั่วบัดนี้ โอเค แล้วก็จั่งเอาออกได้ แต่ในระหว่างนี้ก็คือกุญแจต้องเสียบอยู่จั่งซี้ตลอด แม่นบ่ ห่าฉันเฮ็ดกุญแจเขาเจ้าเหี่ยจั่งใดล่ะ ให้อยู่จั่งซี้ตลอดอีหลีติ เพื่อความชัวร์ฉันคิดว่าฉันควรต้องไปถามเลาก่อน เดี๋ยวฉันถ่ายรูปไปถามพ่อใหญ่นั่น ฉันได้จักรยานมาแล้ว ชอบมากเลยจักรยานมันม้อนมอนแหม ฉันมาแวะเลาสันก่อน เพราะว่าฉันกลัวฉันเป็นคนไม่มีดวงเรื่องร้านอาหารน่ะ กลัวหาร้านอาหารที่ทะเลสาบไม่เจอ ฉันก็เลยมาซื้อน้ำแล้วก็อาหารเวฟไปด้วยหนึ่งอย่างเผื่อไว้ก่อนน่ะ ลอสัน อยู่หลังเขาไปดูนักท่องเที่ยวดิ คือเมื่อกี้ก็คือ อันนี้มันน่าจะเป็นแบบเส้นไม่รู้เหมือนกันนะแต่คือมันก็จะมีแบบที่พักด้วยมีร้านอาหารเนาะแป๊บนึงนะมีที่พักมีร้านอาหาร ข้างๆตรงนี้ก็มีลานจอดรถ คิดว่านักท่องเที่ยวเขาน่าจะเดินเข้าที่พักกันนะทุกคน คือตอนนี้เรากำลังจะปั่นจักรยานไปที่เลคนะคะ ก็เอาเส้นนี้มาให้ดูนะ นี้ทุกคนน่าจะเดินมาจาก ยูฟูอิน สถานียูฟูอินที่เราลงเมื่อกี้นี่แหละ แต่เราอยากให้ดูว่า คุณพระ คุณพระคุณเจ้า คนเยอะมาก มันใช่ที่ให้เรามาปั่นจักรยานไหมวะ ไม่เราไม่เห็นใครปั่นเลยนะ นอกจากเราคนเดียวเนี่ย แต่คือ อันนี้คือเมื่อกี้ลืมถาม information นะว่าเส้นทางปั่นจักรยานอะเราบอกเขาแค่ว่าเราจะไปที่เลค เสร็จแล้วเราก็ตั้ง GPS เป็นแบบการเดินนะร้านรวง น่ารักนะ แต่ว่านักท่องเที่ยวเยอะก็คือมีคนปั่นเราเห็นเพื่อนเรา นักท่องเที่ยวเยอะ ก็ดีนะทุกคนก็ดีใจคนแบบในชุมชนเนาะมันก็มีรายได้อะทุกคน เฮ้ยแต่มันเป็นเมืองที่น่ารักมากเลยนะ แบบตัวอาคารอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นถนนที่ร่มรื่นอะ คาเฟ่ก็เยอะ วิ ร้านนี้เราอยากกินร้านนี้ จะมีเวลามาแวะไหม ร้านข้างหน้าก็อยากอะเส้นอะ เส้นไหม เฮ้ยร้านเส้นน่ะอยากกินน่ะ แต่ลองเมนูเนี้ย 1,490 เยนเหรอ คือมันเป็นมะนาวเฉือนใส่อ่ะ ไปต่อเดี๋ยวไม่ถึง เนี่ยฉันก็เว่นเวอร์คือไม่อยากจะบอกว่าเดี๋ยวกลับมาค่อยถ่ายเพราะว่าเดี๋ยวกลับมาแล้วแบบ จะเว่นเวอร์ไปเรื่อยแล้วก็จะไม่มีเวลาเกาลัด เห็นไหมกว่าฉันจะถึง อีก700 เมตรดูนะ มันจะใช้เวลานานแค่ไหน นี่ฉันยังไม่ถึงเลกเลยนะฉันก็แวะไปเรื่อยถนนเส้นนี้แบบ น่ารักดีอ่ะ คือแบบมันเต็มไปด้วยร้านรวงนะถนนเส้นเนี้ย เดินมาได้นะคะจากสถานียูฟุอิน ตอนเย็นๆคนคงออกมาเดินเล่นเดินหาอะไรกินเนาะ โอ้ยปั่นขึ้นเนิน นี่เดี๋ยวข้ามน้ำแล้วฉันต้องเลี้ยวขวาเหรอ ดูนักท่องเที่ยวยาวไปถึงนู่นเลย แล้วก็แถวนี้ก็จะเป็นโซนแบบที่พักเรียวกังอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็คือเขา เป็นที่แช่ออนเซ็นเนาะเมื่อกี้คือนักท่องเที่ยวแบบ ลากกระเป๋ากันเต็มเลย คือคุณลุงออกกำลังกาย ได้ยินเสียงไหม เสียงจากแมลง คุณลุงออกกำลังกาย ดูวิวข้างหน้า ขี่ไปได้200 เมตร หยุดเบิ่ง GPS ขี่ไปได้อีก200 เมตรหยุดถ่ายรูป สิฮอดบ่นี่ฉัน โอ้ปั่นจักรยานแนะนำนะ มันเป็นกิจกรรมที่ต้องทำอ่ะ จักรยานมันปั่นม่อนหมอน ไปทางใดต่อบัดนี้ฮอดสี่แยกแล้วให้ไปไส อู้ตรงคลองนี่ก็บ่มีอันคอ บ่มีหัวแหม เบิ่งมันสิให้ไปทางใด คือนานฮอดให้เลขดิหึ ดูวิว ดูวิว เฮ้ย มันต้องมาปั่นนะ เดี๋ยวฉันขอแวะดู GPS ดีกว่าว่าฉันเลี้ยวมาถูกไหม ถือว่า เอาไปคนละทางมันน่ะแม่ เดี๋ยว เอาเดี๋ยว อ๋อถึกแล้ว แล้วก็ ตรงไปนี่เลี้ยวซ้าย อุ้ยเธอเบิ่งทางมาแม่เธอ มันเป็นทางแคบๆไหมอุ้ยแก ทางนี้ก็สวย ฉันเลิฟมาก แล้วก็เลี้ยวซ้ายบ่ ถือแถบบ่ฮึGPS มองหันนี่กับ โอ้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  เอาเลี้ยวซ้ายมาอีก550เมตร ถือว่า คนละฝั่งถนนเนี่ย ตรงไปอีก50เมตรเลี้ยวซ้าย เฮ้ยสิเมื่อถือว่าหันพี่น้องปะเนี่ย โอ้ยคุณลุงชั่วโมงหนึ่งหนูปั่นมาก ชั่วโมงหนึ่งกับบ่ฮอดนี่จะนั่งกินข้าวแล้วก็สิได้เมื่อเลยแล้วนี่ โอ้ยขึ้นค่อยค่ะขึ้นค่อยพี่น้องขึ้นค่อย โอ้ย มันสิได้ปิดกล่องขี่จักรยานขึ้นค่อยก่อน โอ้ย <laughs> เอาให้เบิ่งบ้านเรือน น่าสิเป็นที่พักนำเด้อค่ะตรงนี้ <sighs> โอ้ยอยากถอดหมวกเด้ค่ะมันบ่แดด <sighs> ไปค่ะไปม่วนนำกันค่ะ เที่ยวปีละเทื่อ แต่ว่าเดี๋ยวปีนี้สิมีไปอีกอยู่แต่ว่าไปเมืองไทยนี่ล่ะ ไปทางประเทศบ่มีเงินล่ะทุกคน เก็บเงิน มันเที่ยวต่างประเทศมันหลักหมื่นไหม เดี๋ยวเด้อ ตรงนี้ก็มีที่พักบ่ฮึ อุ้ยเธอฉันมาบ่ถูกแหม เดี๋ยวขอไปหาทางไปก่อนเด้อ10 เมตรแล้วดูทาง ฉันมาผิดทางใช่ไหมเนี่ยแล้วฉันมาตาม GPS เป๊ะเลยนะ <laughs> ปะลองดูอีก350 เมตรดู โอเคเนาะ ปะ โอ้ย finally มาถึงที่ เลคเรียบร้อยแล้ว มาถึงปุ๊บ ลืมชื่อเลคปะ จะไหว้ศาลก่อนแล้วก็ค่อยปั่นจักรยาน รอบเลค มีเวลาอยู่ที่นี่ประมาณ ตอนนี้บ่ายโมงครึ่งแล้วบ่ายสองครึ่งบ่ายสามครึ่งมีเวลาอยู่ประมาณ2 ชั่วโมงครึ่งเนาะเดี๋ยวไปนั่งกินข้าวร้านที่ฉัน mark ไว้ฉันจะได้ไปไหม อันนี้เดี๋ยวเอารอบๆศาลให้ดูเนาะ ดูต้นไม้ใหญ่กันมีโห ต้นไม้ใหญ่มาก ต้นสนแหละต้นใหญ่มากก็เป็นศาลที่อยู่ริมทะเลสาบนะคะ แล้วค่อยไปต่อ ไปพร้อมกันมา ทำถูกปะวะ ไม่รู้ว่าทำถูกหรือเปล่า มีเสาโทโรอิอยู่ใน lake ด้วยนะทุกคน เดินดูก่อนแล้วกัน เซดะ เซดะ ไหนดูซิว่ามีหรือเปล่า อ๋อ นี่ไงคน นี่ มีเสาโทโรอิ ซึ่งเสาน่าจะตรงกับเสาที่เราเข้ามาเมื่อกี้นะ ไปถ่ายรูป แล้วก็ไปปั่นรอบนี้ ว้าว ขอบคุณที่เดินทางมาด้วยกัน ลงแล้วลงอีก ลงอีก ลงต่อ อ๋อ มันเป็นที่จอดรถยนต์น่ะ เราจักรยานไปแซบๆ ไม่อยากทิ้งจักรยานไว้เลยอ่ะ มีจุดจอดจักรยานไหม จุดนี้ไหม จอดได้ไหม จักรยานตรงเนี้ย จะได้แหละ ล็อกไว้อยู่ นี่เป็นทะเลสาบนะคะ ก็เป็นทะเลสาบแบบเนี้ย แล้วรอบๆทะเลสาบอ่ะ ก็จะเป็น ร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ย ตรงนั้นนะคะ เป็นศาล เราเพิ่งไปมา แล้ว GPS ก็พาฉันลงมาจากทางโน้น แบบว่า <laughs> มาแบบเส้นทางที่ไม่มีใครเลยทะลุบ้านคนนะก็ดีเหมือนกัน นี่ เมเปิล แล้วก็ นี่ เดี๋ยวเราก็ถ่ายรูปนิดนึงเราก็จะ ไปหารับประทานอาหาร แล้วก็ จะไปแถวแถว JR แหละ ถ้าเกิดว่า ยังมีเวลาอยู่ก็อาจจะแบบเดินเดินแถวนั้นอีกสักนิดนึงอะเนาะ อิ่ม เอิบกับบรรยากาศ อันนี้คือคิรินเลคนะคะ อยู่ที่ยูฟูอิน ลมเย็น ป่าไผ่ แล้วก็ เอาเดี๋ยวนะกำลังจะให้ดู ก่อนจะไปถึงตรงนั้น เป็นศาลเจ้านะคะ ก็ไปขอพรมาแล้วเรียบร้อย <sighs> เสร็จสิ้นภารกิจวันนี้ ตั้งแต่เช้าเลยได้ดูพิธีประเพณีฮากาตะเนาะได้นั่งรถไฟสายโนโมริจากฮากาตะมาถึงยูฟุอิน แล้วก็สุดท้ายได้ปั่นจักรยานที่ญี่ปุ่นสมใจอยากก็มาปั่นที่ยูฟุอินค่ะ ขอให้มีความสุขกันทุกคนนะคะ สุขกายสบายใจลันลาลันลา ไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรก็ขอให้ลันลาทุกคนนะคะ ไว้พรุ่งนี้วันสุดท้ายที่ญี่ปุ่นนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปไหว้พระ ไหว้พระนอนนะคะ นันโซอิน มีอะไรอยากจะเล่าให้ฟังมากเลย ขับผ่านจักรยานสะพานตรงนี้มาใช่ไหม แล้ว GPS น่ะบอกให้ฉันน่ะ เลี้ยวไปทางนี้ ซึ่งความเป็นจริงเมื่อกี้ฉันกลับมาน่ะ ฉันกลับจากทางนี้ แล้วแบบตรงมาอย่างเดียวเลย คือฉันกลับมาจากทางนี้อะเธอ เนี่ยที่จะไป ทะเลสาบคิรินนะ ก็คือ มันก็จะเป็นเส้นที่เขาขายของเนี่ย มาถึงสะพานนี้ใช่ไหมแค่ตรงไป แต่ว่าเมื่อกี้นี้ มันบอกให้ฉันเลี้ยวไปทางนี้ ฉันอยากจะขอบคุณ Google Map มาก เพราะว่าเส้นนี้คนเยอะมาก แล้วก็ไปเส้นนั้นคือแบบ สวยอะ ไปในหมู่บ้านคน แต่ก็ไม่ได้ไปรบกวนอะไรเขาหรอก แต่ฉันก็แปลกใจว่า Google Map มันทำไมมันพาฉันไปทางนั้นวะ ฉันตั้งแบบเดินนะ มันจะพาฉันอ้อมหยังปานนั้นวะ เงิดหลาย แต่ว่าก็ ขอบคุณ GPS เพราะว่าฉันก็ชอบเส้นทางนั้นอยู่ แต่แค่แบบรู้สึกสับสนว่า เฮ้ย มันแม่นบ่ มันคือเป็นเปลี่ยวๆ แต่ว่าก็โอเค เพราะว่าทางมันงามดี แต่คนก็รอถ่ายรูปตรงนี้เยอะเหมือนกันนะ จะได้ถ่ายไหม หรือว่าไปเลยวะ แดดออกแล้วนี่ <laughs> ตอนนี้บ่าย 3:30แล้ว อีกชั่วโมงนึงนะ เรามีเวลาอีกชั่วโมงนึง คือ 4:30เราต้องเอาจักรยานไปคืนนะ เราก็จะบอกว่าร้านรวง ร้านอาหาร ร้านของฝากอะไรคือเยอะมาก แล้วก็เรามาตรงนี้ก็คือ ก็โดนนะคะ โดนตั้งแต่ <laughs> โดนเมื่อกี้ว่าจะซื้อกระเป๋าผ้า แต่ว่าไม่ได้ก็เลยได้ชุดไปไหว้พระวันพรุ่งนี้แทน แล้วก็ร้านอาหาร ร้านไอศกรีมอะไรคือเยอะแยะมากมาย ไม่ต้องห่วงนะคะ ว่าจะหาร้านไม่เจอ ร้านกาแฟ ร้าน coffee เยอะแยะมากมายนะคะ ที่อยู่ในทะเลสาบ แล้วก็ตั้งแต่แบบเส้นเนี่ย เส้นที่มาอย่างเงี้ย มันเป็นเส้นแบบขายของ ทั้งเส้นเลยอะ ทั้งของกินของฝากอะ ข้างหลังภูเขานะคะ กับจักรยานของดิฉันเอง จักรยานของดิฉัน 5 ชั่วโมง เอาไปคืนเขาแล้ว ชอบจักรยานมากเลยเนี่ย แบบมันปั่นมอนดีไหม แต่ว่ามันมีเกียร์ด้วยนะ แต่เราก็ไม่ได้เปลี่ยนเกียร์เลยนะ เปลี่ยนไม่เป็น อันนี้เป็นเส้นจักรยานที่มันจะมาทะลุที่พิพิธภัณฑ์ ก็ปั่นเลาะเลียบ ริมคลองมาแบบนี้ นี่ ว้าว ฉันจะถึงไหมเนี่ย ฉันอยากถ่ายรูปจัง นาข้าวอ่ะ นี่ ว้าว อยากถ่ายจังเลย อยากถ่ายกับนาข้าวจังเลย เพราะว่าไม่เอาพอแล้ว เหลือเวลาอีกไม่ถึง20 นาทีฉันต้องเอารถไปคืน ว้าวทุกคน มันไม่น่าจะมีไอ้นี่มาเนาะ แบตเตอรี่โล ให้โลอยู่นั่นแหละ จะถึงแล้ว ว้าว 5 ชั่วโมงเป็นอะไรที่อิ่มมาก อุ้ย ไปอีกนิดนึงก็ถึง ไป จนกว่าแบตจะหมด 450 เมตร มันก็คือเส้นทางปั่นจักรยาน ที่ยูฟุอิน 5 ชั่วโมงอะ ถ้ามาพักนี้ก็คือจะอิ่มมากๆเลย เมืองเขาน่ารักดี เมืองที่ล้อมรอบไปด้วยภูเขา ตอนนี้นักเรียนเลิกเรียนแล้วเมื่อกี้เห็นนักเรียนปั่นจักรยาน นี่ <laughs> กำลังจะสวนกับเด็กๆ เป็นเส้นปั่นจักรยานของเด็กน้อย